บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีกับป้านุชแล้วก็งาน custom อีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นงาน custom body Obitsu 11 เล่นกับหัวดอย Nendoroid หรือ Nendoroid นั่นเองนะคะ วันนี้เด็กๆมาไม่ได้มา custom อย่างเดียวมาเพิ่มความสูงด้วยนะคะ น้องคนซ้ายมายืดส่วนสูงด้วย part เสริม อันนี้เป็นชิ้นเก่าแล้วนะคะ อันนี้เป็นชิ้นใหม่ที่ใส่ให้แล้ว โอเค เรามาดูงาน custom กัน body Obitsu 11 เป็น body ที่ มีข้อต่อค่อนข้างที่จะ อิสระเนาะ แล้วก็สวยนะคะ สวยแล้วก็ ป้านุชชอบ <laughs> ง่ายๆเลยเนาะใช่ไหม ป้านุชชอบแล้วก็ยังคงเป็นขวัญใจของหลายๆบ้าน อันนี้ป้านุชไม่ได้คัดช่วงคอให้นะคะ เนื่องจากว่ามีบอกว่าจะใช้เป็นก้ามปูอันแบบนี้นะคะ เป็น part ส่วนเสริมอย่างนี้ ก็จะใช้คอเดิมของเขา ซึ่งคอเดิมของ Obitsu 11 เนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะงอกแงก อันนี้ต้องยอมรับในเรื่องในจุดนี้นะคะ ถ้าไม่ได้ custom เนี่ย ถ้างาน custom คอจะไม่งอกแงกเลย เห็นไหมคะ คอจะไม่งอกแงก เดี๋ยวใส่ให้ดูก่อนนะ เปรียบเทียบให้ดูก่อนว่าความงอกแงกคืออะไร <laughs> ความงอกแงกคืออะไรอะเนี่ย ความงอกแงกเห็นไหมคะ ความงอกแงกเห็นไหม เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะจับเด็กๆทรงตัว ถ้าหัวงอกแงกงอกแงกก็ จะทรงตัวยากนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าจอยเดิมของเขาเนี่ย เป็นจอยที่ ไม่ได้ผ่านการ custom เนาะ หัวก็จะก้มก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กได้เอง ทีนี้เวลาจับทรงตัวน้องเนี่ยจะต้องจับให้ดีก่อนนะคะ แล้วค่อยปล่อยมือนะ น้องก็หมุนหัวได้ก้มได้เงยได้ตามอิสระเลยนะคะ แต่หัวก็ จะดูหลวมๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่ได้คัดช่วงคอนะ แต่ช่วงแกนกลาง ช่วง body คอ body ป้านุชจัดการให้เรียบร้อยนะคะ เสริมแกนกลางให้มั่นคงแข็งแรงเนี่ย น้องจะแข็งแรงมากๆ แล้วก็ จะช่วยในเรื่องของ balance ได้ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าหัวที่งอกแงกอันนี้ต้องทำใจนิดนึงนะ มาในส่วนของคนเล็ก คนเล็กนี้เป็นงาน custom ที่ custom ทั้งหมดเลย คอ body เสริมแกนกลางให้ด้วย แต่เนื่องจากว่า body เป็นคนละชนิดกันนะคะ เป็นคนละแบบกัน ก็คือเป็นโอบิเหมือนกันนี่แหละ แต่เป็นคนละชนิดคนละแบบกันเลย น่าจะเป็นคนละรุ่นกัน เพราะฉะนั้น จะเอาเปรียบเทียบกันแบบเป๊ะๆเลยเนี่ย ค่อนข้างจะยากหน่อย เพราะว่า body รุ่นนี้ ข้อต่อเขาค่อนข้างที่จะหลวมแล้ว แล้วก็ อ๋อ ตอนมานี่คือหลวมมาก <laughs> โอเค หัวแน่นนะคะ ก้มหน้าได้นะ เงยหน้าได้ ก้มหน้าได้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้ปกติ แกะวิธีการแกะนะคะ แกะ part ผม part หน้า ผมหลังหน้าหลัง แล้วก็ ป้านุชคัดเป็นแบบนี้นะคะ สามารถเล่นกับ part หน้ารุ่นเก่าๆได้ด้วย นี่ ก็ถอดฐานรองคอออก วิธีการถอดนะคะ ก็กด body หน้าหลังให้แน่น ค่อยๆดึงฐานรองคอออกตรงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ หน้าใหม่เข้าไป เหมือนที่ป้านุชเคยบอกทุกๆคลิปเลย หรือไปหาคลิปเก่าๆดูนะคะว่าหน้าแต่ละเบอร์ ก็จะใส่กับจอยไม่เท่ากันหรอกค่ะ ใส่กับจอยได้ไม่เท่ากันเป๊ะ เหมือนกับ เป็นฐานรองคอกับจอยของเขาเองก็จะเบอร์เดียวกันก็จะเล่นด้วยกันง่ายนะคะ แต่ทีนี้พอต่างเบอร์ ก็จะมีอุปสรรคในเรื่องของ คับไปหลวมไปนะคะป้านุชทำคลิปไว้เยอะแยะมากมายเลย เดี๋ยวลองไปขุดดูนะคะ ไปคุยดูเนาะเนี่ย ถ้าพัดหน้ารุ่นเก่าก็จะก้มหน้าเงยหน้าไม่ได้นะคะ ก็จะยากนิดนึง เพราะว่าถ้าจะให้ก้มหน้าได้เงยหน้าได้ต้องให้เขา เงยขึ้นมานิดนึงอย่างเงี้ยค่ะ ให้จอยพ้นคอขึ้นมานิดนึงก็จะก้มได้เงยได้นะคะ แต่ถ้าใส่จนสุดก็จะ ก้มไม่ได้เพราะว่าไม่มีในส่วนของฐานรองคอตรงนี้ค่ะนั้นสำหรับเบอร์หน้าเบอร์เก่าๆนะ โอเค ทีนี้กด body หน้าหลังให้แน่น ดึง part หน้าออกมาตรงๆ วิธีเล่นนะคะ จอยป้านุชทำแบบติดกับ body นะคะ ไม่สามารถดึงจอยออกได้นะ body แกะเองไม่ได้ป้านุชใช้กาวชนิดพิเศษนะคะ ต้องใช้น้ำยาที่บ้านป้านุชแกะเท่านั้น ถ้า body น้องมีปัญหา หรือว่าจอยหักค่ะให้ส่งมานะคะป้านุชการันตีงานดูแลให้ 100% ฟรี ไม่คิดสตางค์เพิ่มแล้ว แต่ว่าต้องจ่ายในเรื่องของ อะไหล่นะคะ เช่นจอยที่หักก็เปลี่ยนจอยใหม่ก็จ่ายหรือว่าส่งจอยใหม่มานะคะ และก็ค่าขนส่งน้อง ค่าส่งกลับบ้าน ค่าส่งมาเนาะ โอเค เล่นกับเบอร์ใหม่ๆ ผมใหม่ๆ เบอร์ใหม่ๆ ก็ใช้ฐานรองคอแบบนี้นะคะ ใส่เข้าไป ใส่พัดหน้า พัดผมหน้านะ เรียบร้อย เห็นไหมคะ แล้วก็ วิธีการจับน้องยืนนะคะ พยายาม balance ตัวให้ดีก่อน ก่อนที่จะปล่อยมือนะคะเนี่ย หาจุด balance น้องให้ได้แล้วค่อยปล่อยมือนะคะ งาน custom ที่คัดข้อต่อแน่นๆเนี่ยเด็กจะทรงตัวได้ง่ายนะคะ จะไม่มีปัญหาในเรื่องของ ล้มหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้น เดี๋ยวป้านุชบอกไว้ก่อน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ องค์ประกอบหลายๆอย่างด้วยนะคะ เช่นรองเท้าหรือว่าเสื้อผ้าที่เอามาใส่ให้น้องแล้วการที่จะจับน้อง balance ตัวเนี่ย บางทีเสื้อผ้าที่ใส่แล้วเราไม่สามารถจับแกนกลางได้ หรือว่ากดตรงแกนกลางให้น้อง balance ตัวได้ ให้น้องเอียงตัวได้ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะยากนิดนึง แต่การที่จะจับน้องโพสท่าแบบโป๊ๆมันก็ง่ายอะเนาะ ข้อต่อแต่ละข้อต่อก็จะย้วยไปตามมือเราได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เนาะ ค่อยๆเล่นไปเด็กๆข้อต่อไม่ถูกกับกาวนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอะไรอย่าใช้กาวก่อนนะ ปรึกษาป้านุชก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้ว พร้อมกลับบ้านแล้ว body 2 body นี้นะคะ หัวเป็นของป้านุชเองนะ หัวเป็นเด็กเด็กมาโกะที่บ้าน คนนี้อย่างที่บอกนะคะป้านุชทำแกนกลางให้อย่างเดียว แต่หัวน้องยังงอกแงกอยู่ เพราะฉะนั้น ถ้าต้องการจะเปลี่ยนก็ขอให้บอกนะคะ ลองเอาไปเล่นดูก่อน เผื่อจะชอบแบบเดิมเนาะ โอเค เรียบร้อยค่ะ พร้อมกลับบ้านแล้ว ขอบคุณมากๆ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้ป้าดูแลเด็กๆให้นะคะ ขอบคุณที่เชื่อมืองานคัสตอมของป้านุชด้วย ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ